เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาต่อกันในเกม Minecraft part ที่สองนะ ตอนนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยแหละ นี่ถ้ำของเราเราสร้างเตียงแล้วนะ
มันตั้งเลยนะ
แล้วก็มี
ตรงนี้
กล่องสองกล่องอันนี้กล่องอาหาร ส่วนอันนี้เป็นกล่องของใช้นะคะ
ครับ แป๊บนึงครับว่า
นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเตาเผาก็จะมีนี่เลย
อะไรมั่งไม่รู้
ถ่านนะโต๊ะครับ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปดูว่า
โอเค เดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกันต่อ ตอนนี้มีบ้านแล้ว
อะไรมั่งไม่รู้มาจ่ายตังค์นะ
อ้าว ต้นไม้บังหมดเลย
อบชีสให้ สเต็ก
มีบ้านเรายังสร้างไม่เสร็จ ดูฟาร์มของเราสิคะ
ร้อย
สวยไหม
ร้อยหกสิบ สองสิบสอง สี่สิบสอง ยี่สิบ
อืม ตัวมันเอามาเหยียบเนี่ย ทำไมตรงนี้มัน จำได้ว่าปลูกเอาไว้ ต้องมีแกะมัน กระโดดลงมาแน่เลยอะ ลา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  เดี๋ยวเราจะเป็นเจ็ดนาทีเหมือนเดิมนะ คลิปละเจ็ดนาทีนะคะ ไปปลูกข้าวกันเถอะ เอามาหนึ่งอันมา นี่ตอนนี้เราก็อยู่ในเหมืองในถ้ำกันไปก่อนนะ ตอนนี้ยังไม่ได้ขุดหินสักเท่าไหร่เลย ขุดแค่ทำเตาเผาได้แค่นั้นเอง จะเปิดประตูบ้านเพื่ออะไรเนี่ย โอเค เรามาสร้างบ้านกันต่อเลยนะว่าเราอยู่ตรงนี้ ชึบชึบ
ได้ครับได้ครับ
โอเค ไปตัดไม้กันอีก ตอนนี้เราปลูกต้นไม้ไว้ เยอะมาก คือต้นอ่อนมันร่วงมาเยอะมากอะค่ะ ก็แบบบังบ้านหมดแล้ว <laughs> เป็นฝูงชนคนชาวต้นไม้นะ ยาก
อ๋อ
นี่นะคะ ก็รอให้ต้นอ่อนร่วง ถ้าเราตัดหมดแล้วนะ นี่ มีตรงนี้ด้วย เอามาให้หมด หมดยัง
ฟองฟองหมูกล่องสามช่องสามอัน
<laughs>
พี่มดมีกล่องยังอ่ะ พี่มด
จะมืดแล้วค่ะ
มีกล่องยัง
มันจะมืดแล้วทุกคน
มีกล่องยัง
ต้องรีบตัดไม้แล้วแหละ เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันจะมืดอยู่แล้ว
จีนพี่จอยซื้อหมมาให้อ่ะ อ๋อเสียง
ไม่เป็นไร อาจจะมีเสียงรบกวนเดี๋ยวใส่เพลงเข้าไปให้นะ <laughs> โอเค มีต้นอ่อนอยู่หนึ่งต้นงั้นก็วางไปเลย เอาละค่ะ เราจะเข้าถ้ำเหมืองไปนอนกันเถอะนะ อาชื่อ เหมืองของเราน่าอยู่ เยี่ยค่ะ เคปิดละ นอน โอเคค่ะ ตื่นมาพรุ่งนี้เช้า โอเคแล้วครับ เย้ ได้มาสี่สิบอัน แป๊บนะ เราไปดูต้นไม้ก่อน อุ๊ย แอปเปิ้ล ได้แอปเปิ้ลด้วย ไม้ยังไม่หมดอีกอะค่ะ แป๊บนะ เจอ คลิปแรกที่เราอัดไปมันก็จะเงียบมากๆ เพราะว่า หลุดนะ ตัดไม้ ลงมาเจ้าไม้ ได้มาแล้วนะคะ อีกสี่อัน ค้าไปตรงนี้เลย เย้ ได้มาห้าสิบสี่ บวกอีกสองก็เป็นห้าหก อุ๊ย ตัดต้นอ่อนเพื่อ วางใหม่ โอเคนะคะ ไปสร้างบ้านกันต่อเลย เย้ อุ๊ย ต้นอ่อนเด้งขึ้นต้นไม้ไปอะ เห็นไหม แล้วเราก็จะไป สร้างบนหลังคาเลยนะ อุ๊ย ไม่ใช่ ไม่ใช่จะวางตรงนี้สักหน่อย เอามา ขึ้นไป ขึ้นไป ทบออกก่อนนะ พอดีลืมคาบขวาน จริงๆก็คือคาบขวานไปแล้วแหละ แต่ พังแล้ว ไม่ต้องสงสัยนะคะ อะไรดีจังเลยท้องฟ้าแจ่มใส โปรแกรมเลขาส่วนตัวฟ้าใสนะคะ ถ้าใครเคยเล่นก็ บอกด้วยนะ เย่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  เราจะสร้างบ้านกี่ คอมเมนต์มาด้วยนะ ก็อาจจะไม่ได้เห็นทุกคลิปนะคะ เพราะว่ามันจะนานอะเดี๋ยวปนจะนานเกินไปนะ ก็ คงต้อง สร้างแบบว่า ไม่อัดบ้างแล้วก็อัดบ้างอะนะคะ เข้าใจใช่ไหม เย่เสียงอาจจะเบาไปหน่อยนะคะ ก็ต้องขออภัยจริงๆ ไม่มีอะไรหรอก คือเราอยู่ที่ร้านแล้วเสียง มันตีกระทบกันไปหมดเลยอะ อาชึบ อ้ายไม้หมด เดี๋ยวเราจะไปตัดไม้เพิ่มกันเลยนะคะ เอาไม้มา เย้ กระโดดลงเลย อุ๊ย โอเค ไม่ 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 ไม่หายไปนะ เจ้าเมล็ด เนี่ยคือแบบต้นไม้นี่คลุม คลุมเจ้าแบบ ไอ้นี่ไปหมดแล้วอะ คลุมเจ้าถ้ำเหมืองของเราไปหมดแล้ว ก็ดูอบอุ่นปลอดภัยดี อู้เจ็ดนาทีแล้วเหรอ ทำไมไวจัง ไม่เป็นไรนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆนะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสร้างบ้านกันต่อเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย